สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอ บ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ แปลงนี้นะคะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินขนาด หกสิบ ตารางวาค่ะ ปรับถมสูงกว่าถนนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยู่บ้านสารภี ตำบลมะเริง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ มีห้องโถง ห้องครัว และมีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ มีพื้นที่จอดรถได้หลายคันค่ะ มีพื้นที่จัดสวนหย่อมหน้าบ้านด้วยนะคะ จะปลูกพืชผักสวนครัวก็ได้ค่ะ เป็นบ้านมือสองสร้างมาเพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นนะคะ สภาพใหม่มาก ราคาแปลงนี้นะคะ ทั้งบ้านและที่ดินค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนบาท การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ มีเพื่อนบ้าน อยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ราชการ อยู่ใกล้ห้าง อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้โรงเรียนค่ะ มีบริการดำเนินการยื่นกู้ขอสินเชื่อให้ด้วยนะคะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่จริงและสอบถามปรึกษาเงื่อนไขเพิ่มเติมกันได้ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อค่ะ เพราะทางเราเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ